อย่างที่เราเองก็มีการเกริ่นกันเอาไว้นะครับว่าคือในช่วงนี้ก็จะพบว่าความช่วยเหลือนั้นก็ต่างหลั่งไหลไปที่ตุรกีนะครับซึ่งปรากฏว่าไทยของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชาติที่ส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือนะครับโดยที่ทางด้านของทีม USAR Thailand นั้นก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็เริ่มการทำงานอย่างเข้มข้นแล้วในวันแรกนะครับเราจะพาไปตามความคืบหน้าล่าสุดได้นะครับจากนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์นะครับท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
ครับ ครับครับคุณสวรรค์คุณกาญจนาและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ท่านครับครับ
ผม ครับ
เชิญครับเชิญครับ
ผมผมนฤทธิ์ ขำรักรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
อ่าครับท่านครับอยากจะให้มาตรวจสอบกันหน่อยครับว่าตอนนี้ภาพรวมสำหรับการปฏิบัติงานล่าสุดนั้นเป็นยังไงบ้างครับท่าน
ภาพรวมของการทำหน้าที่นะครับพวกเราก็ทุ่มเทในการทำหน้าที่กัน ตลอดระยะเวลานะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เป้าหมายที่พวกเราได้ ได้มอบภารกิจมานะครับ ผมเองก็ได้โทรศัพท์ให้กำลังใจ ผู้ที่เกี่ยวข้องและติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าเราก็พบอุปสรรค มากมายทีเดียวในการทำงานนะครับอย่างเช่นอากาศก็หนาวซึ่งเราไม่คุ้นเคยแต่ว่าพวกเราอดทน สู้กับกับความหนาวนี้ได้
ค่ะ
แล้วก็การเคลื่อนตัว ก็ ยากลำบากเพราะว่าถนนหนทางเนี่ย มีการชำรุดจากแผ่นดินไหวนะครับ แล้วก็ การทำงานเนี่ยต้องระมัดระวังช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ของเราให้ปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีอัฟเตอร์ช็อคอยู่ตลอดเวลา จึงเราต้องมีความระมัดระวังนะครับ และและก็สุขภาพของเจ้าหน้าที่เรานะครับเพราะว่าปรากฏว่าอาจจะมีโรคระบาดเกิดขึ้น สำคัญคือเราต้องทำงานแข่งกับเวลาอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ที่เป็นสถานการณ์อยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะครับได้รับกำลังใจจาก ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะจากคนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็ผมคิดว่ายูซ่าได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะข้อมูลที่ปรากฏออกมาก่อนหน้านี้ว่าทีมชุดกู้ภัยของไทยที่เดินทางไปที่นั่นจะมีการประเมินสถานการณ์นะคะทั้งเรื่องความเสียหายในแง่มุมของระบบสาธารณสุขแล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตัวอาคารต่างๆจะส่งข้อมูลกลับมายังวอร์รูมประเทศไทยเพื่อส่งความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้เหมาะสมต่อไปตอนนี้ข้อมูลที่ได้รับและการประเมินสำหรับการช่วยเหลือในระยะต่อไปเป็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ทีมยูซ่าของเราทั้งหมดเนี่ยมีการประชุมกันเป็นระยะระยะนะครับและเก็บข้อมูลส่งเข้ามาตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะรวบรวม เรื่องเงินนะครับที่จะเข้าไปซึ่งมันสะดวกที่สุดนะครับ และถัดจากนั้นจะอาจจะเป็นยาประมาณนี้ครับแต่ว่าตอนนี้เรากำลังรวบรวมเงินจากหลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ ก็ก็กำลังรวบรวมอยู่ ผมเรียนว่าทางประเทศตุรกีเนี่ยประเทศเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ ช่วยเหลือเพื่อนต่างประเทศทางด้านมนุษยธรรมนี่สูงมากนะครับ
ครับ
ในวันที่เขาพบวิกฤตเนี่ยและวิกฤตของเขาเนี่ยรุนแรงมาก แผ่นดินไหวครั้งนี้นี่กว้างมากทำความเสียหายกับประเทศแล้วก็ผมคิดว่าใช้เวลายาวนานทีเดียวในการ ฟื้นฟูนะครับ
ครับ
เรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่เข้าไปถึงง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็การ สร้างถิ่นฐานใหม่เพราะว่าที่เดิมเนี่ยขณะนี้เนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับเราต้องอพยพคนออกมาซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดขณะนี้คือการ หาคน รอดชีวิตออกมาให้ได้แล้วก็
ครับ
คนทั่วไปก็ต้องอพยพจากที่นี่เพราะที่นี่ สาธารณูปโภค พื้นฐานเนี่ย ไม่มีเลยนะครับไม่สามารถใช้ได้การอพยพจึงมีความจำเป็นนะครับ
ครับ ครับ ครับท่านครับ คือถ้าเกิดว่าดูจากภาพแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าโหดูน่ากลัวมากเลย ถ้าเกิดถามว่าความเป็นไปได้ที่ทีมของเราเนี่ยจะค้นพบผู้รอดชีวิตเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนครับท่าน
ยังยังยังผมผมผมยังหวังว่ายังมีการ ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่นะครับอาจจะมีโพรงใหญ่ๆนะครับ ที่จะทำให้คนพอมีน้ำจะทำให้คนมีชีวิตอยู่ เราหวังว่าอย่างนั้นนะครับเราหวังว่ายังยังจะพบคนอยู่จึงทีมของเราจึงเดินหน้าค้นหา ทำภารกิจที่ได้มอบหมายให้ให้ให้ได้ให้ได้มากที่สุดนะครับ และหวังหวังว่า
ค่ะ
จะเกิดมหัศจรรย์เกิดขึ้นให้ได้
ค่ะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีคะตอนนี้เชื่อว่าคนไทยที่ติดตามข่าวคราวสำหรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือทั้งชาวตุรกีรวมถึงพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบที่นั่นด้วยมีช่องทางไหนบ้างไหมคะที่สามารถที่จะระดมน้ำใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปที่นั่นได้อะค่ะ
ผมคิดว่าสักสักพักก็จะมีการประกาศบัญชีการช่วยเหลือแต่ว่าเท่าที่ทราบขณะนี้ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ค่ะ
และ เปิดบัญชีแล้วนะครับเพื่อที่จะระดมระดมเงินจากพี่น้องมุสลิมในประเทศ และก็ พี่น้องที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมนะครับ และคิดว่าสักพักก็คงมีบัญชีอื่นๆเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็อาจจะต้องรอประกาศนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับท่านครับคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าเราเองได้ติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่าทาง ยู เอ็น นั้นก็มีการเปิดเผยนะครับว่าปัญหาในเรื่องของโรคระบาดก็คือโรคอหิวาเนี่ยคือมันระบาดอยู่จะถามว่าตอนนี้เนี่ยคือมันน่ากลัวขนาดไหนครับรับมือได้หรือเปล่า
ของเราเฉพาะทีมเราก็เราป้องกันเต็มที่นะครับในการตรวจเต็มที่เรามีทีมแพทย์ไปด้วยแต่สำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยเราเกินกำลังเราที่จะเข้าไปไปไปช่วยดูได้นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าการอพยพคนออกนี่ก็น่าจะเป็นการช่วยเรื่องโรคระบาดนี้ได้ในระดับหนึ่งครับ ตอนนี้เส้นทางขาออกจากเมืองฮาไทเนี่ยรถติดเลยนะครับเพราะว่าต้องเร่งระดมคนออก
ค่ะ
นะครับซึ่งเข้าใจว่าจะจะทำให้โรคระบาดเนี่ยลดลงได้ครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ใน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 วันนี้การช่วยเหลืออาจจะเปลี่ยนเป็นยาที่ผมเรียนแล้วนะครับ
ค่ะ การประเมินจากหน่วยงานสาธารณสุขนะคะที่บอกว่านอกจากภัยจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เราต้องมองต่อไปอะค่ะก็คือปัญหาเรื่องของโรคระบาดที่ท่านกล่าวถึงเมื่อสักครู่รวมถึงเรื่องของอาหารน้ำดื่มที่อยู่อาศัยด้วยที่อาจจะกลายเป็นภัยพิบัติซ้ำสองที่เกิดขึ้นกับคนที่นั่นนะคะ ในส่วนนี้ท่านมองมุมนี้อย่างไรคะว่าเราในฐานะที่เป็นหนึ่งประเทศที่ส่งความช่วยเหลือไปที่นั่นจะเข้าไปมีส่วนในการช่วยดูแลได้อย่างไรคะ
ผมคิดว่าจำเป็นครับ หลังจากนี้จะเป็นเรื่องของที่พัก เรื่องอาหารเรื่องยารักษาโรคและเรื่อง การฟื้นฟูเศรษฐกิจจะตามมานะครับ ขั้นขั้นต้นนี้ผมคิดว่าอาหารที่อยู่เนี่ย มีความจำเป็นครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาต้องอพยพไปอยู่ในในที่ที่ไม่มีอาคารบ้านเรือนอาจจะมีเพิงพักชั่วคราวขึ้นประมาณนี้ครับ
อืม
เราต้องไปช่วยเหลือในในพื้นที่ที่เขาเลือกที่จะให้คนเข้าไปอยู่ แล้วเราต้องเข้าไปช่วย ยู เอ็น เข้าไปช่วยและผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย ตรงภาคอื่นนอกนอก นอกจาก ยู เอ็น เนี่ยต้องรีบเข้าไปช่วยนะครับซึ่ง ซึ่ง
ครับ
องค์กรทางด้านมนุษยธรรมเนี่ยมีมีมีอยู่ทั่วโลกผมคิดว่าต้องระดมเข้าไปต้องต้องยอมรับครับว่ามัน ใหญ่รุนแรงครั้ง
อืม
ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของโลกนะครับ
ครับครับท่านครับถือว่าน่าสนใจว่าสมมติว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าในจุดอื่นๆเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเนี่ยคำถามก็คือว่าแล้วปปของเราเนี่ยจะมีการส่งทีมเข้าไปช่วยเหลือแบบนี้อีกมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ
ผมผมคิดว่าทีมเรา เอ่อสี่สิบคนเนี่ย ผมพยายามทำสักพยายามทำสักสองทีมไม่ได้ครับ ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าทีมเดียวอาจจะไม่พอเอ่อมันเล็กไปสำหรับภัยพิบัติแบบนี้นะครับ อาจจะเตรียมทีมไว้พร้อมสักสามสี่ทีม
ค่ะ
ในประเทศหรือภาคละทีม ประมาณนี้ครับถ้าเกิดภาคเหนือก็ทีมภาคเหนือก็นี่พูดในในของเราก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าถ้ามีภัยพิบัติทางภาคเหนือเนี่ยชุด ยูซ่าภาคเหนือทำงานเกิดภาคใต้ชุดยูซ่าทำงานภาคใต้และเกิดภัยพิบัติต่างประเทศเนี่ย เรารวมทีมกันนะครับทีมละยี่สิบคนยี่สิบคนเนี่ยได้สักแปดสิบคนผมคิดว่าน่าน่าน่าจะต้องทำแบบนี้ครับในในอนาคต
ค่ะ อยากให้ท่านลงรายละเอียดหน่อยค่ะว่าอย่างทีมที่ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในการกู้ภัยที่ตุรกีนะคะมี สี่สิบสอง ท่าน แต่ละท่านมีบทบาทหน้าที่ในการช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
ครับ ทางทีม ค้นหาก็ทำหน้าที่ค้นหานะครับ
ค่ะ
รวมทั้ง เคนาย นะครับ เคนายก็ล่วงหน้าทีมค้นหาก็ตาม เคนาย เข้าไปแล้วก็ชุดที่ไม่ตาม เคนาย ก็สามารถเข้าเข้าตามโพรงทำอะไรได้ครับเพราะเราเรามีอุปกรณ์ ถ่ายรูปฟังเสียงเข้าไปนะครับ เข้าไปก็ทำทำภารกิจนี้ทาง ฝ่ายหมอก็ ดูแลคนในทีมและก็หากพบ คนยังมีชีวิตอยู่ก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันที นะครับ
ค่ะ
และก็ทีมอื่นก็ดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องอาหารการกินก็ผลัดเวียนกันทำงานครับแล้วก็สำคัญก็คือมีการประเมิน
ครับ อ่า
อยู่ตลอดเวลาประชุมทีมอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ที่ที่เกิดขึ้นที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับท่านครับวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับขอบคุณอย่างมากนะครับที่สละเวลามาร่วมรายการกับเรานะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบขอบคุณ TNN นะครับที่ได้ติดตามห่วงใยสถานการณ์และก็คนให้ความสนใจผมผมกลับมาต่างต่างจังหวัดวันนี้เนี่ย
ครับ
คนต่างจังหวัดสอบถามมากและขอบคุณทาง
ค่ะ
TNN ด้วยนะครับที่ได้
ครับ
รายงานให้พวกเราได้ทราบทุกระยะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณท่านและก็ทีมงานเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเย็น อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดชมรายการสด รวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ